ขอแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราวันนี้นะคะ ท่านแรกนะคะก็คือท่านรองน้อมสาย ท่านรองน้อมสายเสมานะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ท่านรองสมพรทุมวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ท่านเลขาปรีดาชมพูพื้นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ท่านปลัดบรรจงคำแดงค่ะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ แล้วก็ท่านประธานจินตนาทุมวงศ์นะคะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ชมพูพื้นค่ะ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ท่านวิญญาชาลีนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่1ค่ะ ท่านทวัชชัยชมพูพื้นนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่2ค่ะ แล้วก็ท่านวิไลวรรณศรีสุธรรมนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่3ค่ะ แล้วก็ท่านวิชัยหมื่นสุขนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่6ค่ะ แล้วก็ท่านผอ.สุเพียรนะคะ ผู้อำนวยการกองช่างค่ะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สะอาดนะคะภูพั่วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ค่ะ แล้วก็ท่านผอ.ชัยวัฒน์บุญอุ้ยค่ะ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ นายฉัตรชัยทองคำค่ะ นักวิชาการศึกษาค่ะ แล้วก็พี่ๆทาง องค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อทุกท่านค่ะ ลุกขึ้นยืนหน่อยค่ะ โชว์ตัวหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะโดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความชำนาญนะคะ ในด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ท่านอาจารย์สำนวนภูพวกนะคะ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญโรงเรียนบ้านแดงหม้อค่ะ ขอต้อนรับท่านวิทยากรท่านอาจารย์สำนวนภูพวกค่ะ ซึ่งท่านจะได้มาบรรยายในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อ ท่านรองนายก ท่านเลขา ท่านปลัด ท่าน ผู้อำนวยการกองการศึกษา ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำ ผู้ช่วย คุณพ่อ แม่พี่น้องชาวบ้านแดงหม้อครับ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ผมได้รับเกียรติอย่างสูง ให้มาเป็นวิทยากร พบปะพูดคุย เกี่ยวกับ งานวันนี้ การส่งเสริมการเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผมสิเว้าภาษา อังกฤษ ภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาท้องถิ่น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ท่านเว้าไทยเพิ่นสิบ่สนใจปานใด สิฟังบ่ออก อย่างเดียว เพิ่นตั้งชื่อหรูหรา บางคนก็บ่เข้าใจ ที่เว้าชื่อนี่อ่านเบิ่งตัวหนังสือพุ่นเด้ครับ ส่งเสริมการเรียนรู้ มรดก ทางวัฒนธรรม และปัญญาท้องถิ่น บ่เข้าใจจักอย่างเพิ่นเว้าอยู่นี่บ่ฮู้เลย ผู้ลางคนฮู้อยู่แต่กี้บาดนี้ลืมแล้ว จักแม่นหยัง ขนาดผู้ใหญ่บ้านประกาศคู่มือเพิ่นก็เปลี่ยน คำเว้าใหม่แล้ว พี่น้องครับรับบริจาคมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเด้อครับ ซื่อๆอยู่บ่ได้ยัง เว้าภาษาใหม่ว่าของสอยแต่โบราณ เบิดไปแล้ว ยกตัวอย่างเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านว่า บ่เห็นผู้ใหญ่หมู่สองไปไสเนาะไปบุรีรัมย์บ่ทันมาบ่ ฮะ โอ้ยมันอึดคนปานนั้นบ่จังใส่ผู้ใหญ่บ้านเห็น บ่แม่นสิหาเสียงบ่ ผู้ใหญ่บ้านว่าใหม่ ว่าของใช้ของสอนแต่โบราณผู้ใดมีเอามาบริจาคก็มีมาแน่บัด พอมีมาแล้วเขาก็กระดาษมาเขียน เขียนใส่หน้านี่มันก็เต็มหน้านี่มันก็เต็มมันบ่แม่นแนวหรอก ไปประกาศมื้อที่สาม ผู้ใหญ่บ้านว่า นี่ของใช้ของสอยแต่โบราณที่เขาบ่ได้ใช้แล้วมัน